เฮ้ย มันมาอีกแล้วว่ะ เฮ้ย สีแดงอีกแล้ว รอบนี้เรามาเป็นสีแดงแบบทั้งเซตเลยนะผม เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี full red เอางี้ละกันนะ เป็นซีรีส์ของ Countdown นะครับ ถามว่า skin นี้มันเอามาจากไหนนะครับผม หลายคนที่เคยเล่นผ่านมากันแล้วก็น่าจะรู้กันดีนะครับ มันเอามาจากกิจกรรมนี้นะครับผม Dark Side Drawn Redux นะครับผม มันคือกิจกรรมอันนี้นะกิจกรรมที่มึงต้องเติมเงินนะครับผม ถามว่าตอนแรกเนี่ย ที่ผมเติมไปเพราะอะไรนะครับ
You'll never know why.
เฮ้ย เสียงอะไรอยู่เนี่ย โอเค ถามว่าตอนแรกผมเติมไปผมจะเอาอะไรนะครับ ผมจะเอามีดอย่างเดียวนะผม แต่มันไม่ออกให้สักทีนะครับ เลยได้ของแถมมาเป็นปืน AS VAL Countdown แล้วก็แบบ ระเบิดเทอร์ไมต์นะครับผม แล้วก็เป็น อันที่3ได้ มีดมานะ ก็เสียไปทั้งหมดก็น่าจะแบบ200 เกือบ200 CP นะ ประมาณนั้นนะผม โอเค มันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยครับ อ่ะ แล้วก็ระเบิดเทอร์ไมต์นะ เผื่อบางคนเนี่ยอยากรู้นะผมว่า มันมีเอฟเฟกต์อะไรมาใหม่ไหม อันนี้คือส่วนตัวก็ยังไม่เคยลองนะ เดี๋ยวมาลองให้ดูกันระเบิดเทอร์ไมต์ Countdown นะผม โอเค ธีมก็จะเข้าเป็นธีมสีแดง แล้ว เอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเดี๋ยว มา ธีมสีแดง แดงทั้งตัวจริงๆโอเค เราเล่นโหมด deathmatch นะผม เพราะว่าเราจะมายิงแหลกนะ ย่อ สุดยอด เอ้ย เออ เนี่ยเก็บหมด เก็บหมด เปิดนี่เปิดนี่เปิดนี่ด้วย เปิดทุกอย่างเลยกูตอนเนี้ย มาเลย วู้ sniper sniper yes เอ้าเพื่อนแย่งหมด ก็ให้กูยิงบ้างดิเพื่อน ฝั่งนู้นร้องไห้หมดแล้วเนี่ย โอ้โห นัดเดียวนั่นเลย เอ้ย สุดยอด อ่ะโอเค เดี๋ยวหลายคนสงสัยเรื่องของแต่ง ของที่แต่งก็จะมีประมาณนี้นะผม เนี่ยทำตามเอาเลยนะครับ กระสุน ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไอ้บวกความจุ magazine ถ้าใครไม่อยากใส่นะ ไปเปลี่ยนเป็นใส่ไอ้เนี่ยก็ได้นะผมระยะ damage และความไวกระสุนนะครับ แต่ที่ผมใส่นี้เพราะว่ามันจะได้แบบ ยิงได้นานๆหน่อยนะผม เพราะว่ามันเป็นปืนที่ลั่นเร็วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกระสุนมันจะหมดไวนะครับ ถ้าใครที่ยิงไม่แม่นนะครับผม ก็แนะนำให้ใส่ความจุ magazine ไปเพื่อที่เราจะได้ยิงลากยาวได้ขึ้นนะครับ โอเค เราไปลุยกันต่อดีกว่า คือกูก็ยังได้ด่านเดิมอยู่ดี เฮ้ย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 มารีวิว skin ปืนเหมือนกันนะเพื่อน อ้าวไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เก็บหมด ยกตี้วันนี้พวกหันหลังมา เนี่ยครับ เนี่ยมันจะ ที่ใส่ก็บวกกระสุน เพราะว่ามันจะได้ยิงลากได้ยาวๆนะครับ เอ้า ไปไหนแล้ววะ รอไป โอ้โห เอ้ย หัวแตก หัวเน้นๆไม่มีตัวผสม วู้สองตัว ไปไหนพวกเอ้ยเอ้ย หัวแตก หัว เก่งกันไปนะพวก เอ้ย เอ้ย อ่ะดูมีดดูมีดดูมีดบ้างไม่ได้ดูมีดเลย ให้ดูแค่นี้แหละ ไปไปดิ ปาระเบิดเธอตู่ปาระเบิดเธอตู่ ระเบิดเธอไม้ไม่มีอะไรมากนะครับ เปลี่ยนแค่สีนะผม เอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนนะครับ โอ้โห บวกกับ M13 ระยะนั้นมันจะไปชนะได้ไงวะเนี่ย อ่ะแพ้ เนี่ยเวลาเราควงมีดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ เนี่ย ก็ แล้วแต่คนชอบนะผมแต่ส่วนตัวชอบ karambit มากกว่านะ karambit ควงเท่กว่านะผม เออ มาเด้ ให้ยกตีเลย เอ้ยมาเลย อยู่ไหนอีก เฮ้ยเห็นเห็นเห็น อ้าวไปไหนวะ เฮ้ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวดู โอ้โห มันก็เกินไป เอ้ยเก็บหมดเก็บหมด เอ้ยเอาไปหมอบหมอบหมอบ วู้ฮู้มาเลย เอามาดิ เฮ้ยหัวแตกว่ะนัดสุดท้ายยังเข้าหัว เฮ้ย แม่นว่ะ เอาลูกหมดใจเย็นใจเย็น บอกว่าลูกหมด มันจะเดินเข้ามาอีก เฮ้ยมาเจอกันในนี้พวก กูไม่เข้าใจมันชอบมาแหลกหาลายตาสุดท้ายตลอดเลยก็ไม่รู้ ชนะ อ่ะโอเคก็สำหรับนี้ก็พักไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้ก็เลยกันนะ ก็ปืนก็ สวยสดงดงามเลยนะผมแต่ใครจะเอาไปเล่นแนวซุ่มยิงเนี่ยไม่แนะนำนะเพราะปืนแม่งเด่นมากนะครับผม <laughs> ปืนมันเด่นมากนะครับ ก็ลายก็สวยใช้ได้นะผมก็จะเป็นแนวแบบเหมือน รูบี้ยิกยักยิกยักยิกยักอยู่ข้างในนะ ก็ใครที่สุ่มแนะนำว่าเนี่ย3รอบนะครับผมได้แน่นอนนะครับรับประกันออกแน่นอนนะครับ3ชิ้นนี้นะครับผม ก็ ประมาณ ถ้าคนที่เติมก็เนี่ย200 บาทนะครับก็เอาอยู่นะครับผม คนสำหรับคนงบน้อยนะครับใครต้องการแค่แบบอยากได้ปืน AS VAL skin ใหม่นะครับสวยๆอย่างนี้ก็ นะผมลองไปจัดกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผม Beer Chanel-KB ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม โอเค ไว้มาสนุกกันใหม่นะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย